สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาต่อเลยนะครับ กับสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ องค์นี้ก็ถูกตาต้องใจผมอีกองค์นะครับ ดูชอบก็ล่อพระซะหมดเครื่องตู้เลยวันนี้นะครับ
อ้าว ลูกค้าถามหา
จะออกได้กำไรจะได้ทุนคืนไหมเนาะนะครับ ก็ดูให้ชอบดูให้เข้าใจนะครับ กับสมเด็จนะครับพิมพ์
ไปแล้ว
เกศบัวตูมนะครับ พิมพ์เกศบัวตูมส่วนตัวคิดว่าน่าจะหักนะครับ แต่ยังพยายามไล่อยู่แต่ดูด้านหลังแล้วเหมือน รอยซ่อมนะครับรอยซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ นึกว่าหยิบพระไม่หักไม่ซ่อมแล้วนะครับ ผมหยิบพระผมไม่ได้ลงกล้องเลยนะครับตรงนี้ไม่ได้ลงกล้องเลยนะใช้สายตามองเอาเลยนะครับ
ลูกค้าไปแล้ว
คือถ้าหยิบกล้องส่องพระมันอาจจะแพงก็ได้นะครับ เราก็ใช้สายตาเรามองนะครับ มาเดี๋ยวอันนี้ลงกล้องให้ชมครับลงกล้องให้ชม อ้าวนี่เอาละนี่อย่างนี้เลยนี่นะครับ สมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ หรือทรงเจดีย์อันนี้ผมว่าเป็นเกศบัวตูมนะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ ก็จะให้ดูให้ชอบพระผ่านการลงรักมาเก่านะมาก่อนนะครับ ผ่านการลงรักมาก่อนนะครับ ตรงนี้ สมเด็จเนี่ยประชาธิปไตยในการซื้อขายกันนะครับ ประชาธิปไตยในการแสดงความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นความชอบไม่เหมือนกันนะครับ พระสมเด็จนี่ต้องมีหนึ่งเดียวนะครับ มีองค์ที่สองในเก๊เลยนะครับ สมเด็จต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห นี่เป็นสมเด็จบางก้นพรมนะเนี่ยคาบกูแบบนี้ต้องบางก้นพรมนะครับ อย่างนี้นี่คาบกูนี่บางก้นพรมเลยนะครับ นะ นี่โอ้โห โอ้โห พระใช้สมบุกสมบันมีร่องรอยการใช้นะครับนี่มีร่องรอยการใช้นะ คราบเหงื่อคราบไคลนะครับขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ พิจารณาหลักเลยนะครับ พิจารณาหลักเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ให้ชมด้านข้างนะครับ โอ้โห องค์นี้พระลงรักเก่ามานะครับ จะมีร่องรอยการลงรักอยู่นะครับ เป็นสมเด็จที่ คนที่เล่นเท่านั้นนะที่เข้าใจนะ คนไม่เล่นเนี่ยไม่เข้าใจหรอกนะครับ เฉพาะคนที่สนใจในพระเครื่องมีพื้นฐานในการดูนะครับ ใครจะติจะชมผมไม่ว่าใครนะครับ เพราะว่าต่างความคิดเห็นนะครับ เล่นเบญจภาคีเนี่ย นะครับ ความคิดเห็นไม่ตรงกันมีเยอะนะครับ หยิบกล้องส่องเราก็พิจารณาของเราเองนะครับ ก็จะให้ดูแบบนี้โดยรวมๆนะครับ ให้ดูแบบนี้นะครับ ก็ลงกล้องส่องพระนี่เห็นความชัดเจนขึ้นนะครับ กับสมเด็จนะครับ อย่างนี้เลยไป เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับ ดูภาพโดยรวมกันนะครับ เป็นพระที่สวยงามครับตรงนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ